กลับมาช่วงที่ สาม ของจับตาประเทศไทยนะคะ วันนี้วันสงกรานต์แต่ว่ามันก็มีอีกเรื่องร้อนที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่ากวาดล้างกันก็หนัก แต่ว่าทำไมยังไม่หมดเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
ครับ ก็มีทั้งแนวรบด้านตะวันตกด้านตะวันออกนะ
ค่ะ
เรื่องนี้เราจะไปพูดคุยนะครับกับท่านจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ของสตชด้วยนะครับ
ใช่
พลตำรวจเอกทัชชัยปิตะนีลบุตรหรือบิ๊กหวาน
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
ที่นักข่าวเขาเรียกกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านจเรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ตรงๆเลยก็คือว่าตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากที่ส่งกลับประเทศโน้นประเทศนี้เยอะแล้วเนี่ยนะ จำนวนส่งกลับเนี่ยสักเท่าไหร่ท่านท่านท่านบิ๊กหวาน
ตอนนี้ประมาณ แปดพัน ครับ ประมาณ แปดพัน เศษๆครับ
ส่งกลับหลายประเทศนะ
ค่ะ
แปดพันกว่า
ส่งกลับ
อืม
ประมาณ ยี่สิบ ประเทศ
ยี่สิบประเทศโอ้โห นะ แล้วที่ยังตกค้างอยู่ฝั่งฝั่งตะวันตกกับฝั่ง เมียวดีอ่ะตรงนั้นเนี่ยสัก กี่ร้อยกี่พันคนครับท่าน
ขอโทษนะครับพอดีเสียงขาดหายไปครับ
ที่ยังตกค้างอยู่ฝั่งเมียวดีเนี่ยสักกี่คนครับด้านด้านฝั่งเมียนมานี่
ถ้าฝั่งเมียนมาตอนนี้ส่งน่าจะเหลืออยู่ประมาณประมาณพันกว่าคนครับน่าจะ ส่งกลับประเทศต้นทางให้หมดเร็วๆนี้ครับ
อืม
เหลืออยู่พันกว่าคน
ครับ
อืมอยู่หลายจุดไหมครับหรือจะ เฉพาะเมียวดี
อันนี้หมายถึงที่ที่สามารถจับกุมได้นะครับแล้วก็รอส่งกลับไปที่ประเทศต้นทาง อันนี้เหลือทั้งหมดเนี่ยภาพรวมๆประมาณ แปดพัน เศษๆครับแล้วก็ส่งกลับประเทศต้นทางไปแล้ว
โอ้
เหลืออยู่ประมาณสักพันเศษๆครับ
พันกว่าคนนี้หมายก็จับกุมได้แล้วใช่ไหมครับ
จับกุมได้แล้วครับตอนนี้รออยู่ที่ฝั่งเมียวดีครับ
อ๋อรออยู่ที่ฝั่งโน้นแต่ที่ยังจับกุมไม่ได้ก็ยังมีอีกเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ก็เดี๋ยว พอหมดล็อตนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคงจะมีการดำเนินการกวาดล้างต่อครับ
ค่ะ เอ๊ะ ที่ผ่านมาการกวาดล้างก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
อืม
ทำไมยังไม่สามารถกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปได้คะ
คือถ้าฝั่งของเมียวดีเนี่ย พอกวาดล้างเข้ามาแล้วก็รวมรวมกันแล้ว แปดพัน กว่าคนเนี่ยก็จะมีประเด็นอยู่ สองสาม ประเด็นครับ
ครับ
ในเรื่องของการดูแลคือการค่าใช้จ่ายต่อวันเรื่องค่าอาหารต่างๆเนี่ยทางฝั่งชนกลุ่มน้อยกับ ทางฝั่งทางพม่าเนี่ยก็ก็จะมีประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับรวมทั้งการควบคุมตัวกลุ่มคนเหล่านี้จำนวนมากๆอีกส่วนหนึ่งก็คือการส่งกลับครับ การส่งกลับเนี่ยเหตุเนี่ยเหตุ call center เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศพม่า แต่ว่าเวลาส่งกลับเนี่ยการส่งกลับไปทางย่างกุ้งเนี่ยอาจจะไม่สะดวก รวมทั้งการส่งกลับไปทางตอนใต้ประเทศจีนก็อาจจะใช้ระยะเวลาเดินทาง เพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะขอเดินทางกลับฝั่งประเทศไทยตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดความล่าช้านะครับในการที่จะ
อ๋อ
นำคนกลับประเทศต่างๆเนื่องจากว่าต้องมีกระบวนการทางประเทศต้นทางต้องเตรียมงบประมาณเตรียมกำลังคนเตรียมรถมารับหรือเครื่องบินมารับไปนะครับ
ครับ อืม
มันทำให้การกวาดล้างที่จะทำอย่างต่อเนื่องต้องต้องหยุดไว้ก่อนเพราะว่าในขั้นตอนกระบวนการต่างๆเหล่านี้มันมันยังเป็นกลไกที่จะต้องทำให้เรียบร้อยก่อนครับ
อืม ครับหมายความว่าที่ข้ามมาฝั่งเรานั้นเนี่ยมาปั๊บต้องขึ้นเครื่องเลยประมาณนั้นใช่ไหมท่าน
ถูกต้องครับต้องไม่มีค้างอยู่ในประเทศไทยครับ
ไม่มีค้างในประเทศไทย อ๋อแต่ว่าตอนนี้ตกค้างที่จับโดนจับกุมแล้วอยู่ฝั่งเมวดีนี่ประมาณพันคน นอกเหนือจากนั้นอีกประมาณสักเจ็ดพันยังจับไม่ได้โอ้โห
พันกว่าคนครับ
อืม
เออโน่นครับเอ่อ แปดพันเนี่ยจับไปแล้วครับที่เราจับไปแล้วนี่แปดพันกว่าแ
เข้า
ค่ะ
ต่ว่าส่งกลับไปแล้วเนี่ยก็เหลืออยู่พันกว่าส่วนที่เหลือเนี่ยที่ยังไม่ได้จับเนี่ยก็น่าเชื่อว่าก็ตัวเลขน่าจะจำนวนสูงคล้ายๆกับล็อตแรกที่จับ
ใจ อ๋อก็
ได้มานะครับ
หกเจ็ดพันคนประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนใหญ่อยู่ตรงจุดไหนครับพิกัดไหนครับเคปาร์คเมวดีหรือว่าอยู่ที่ ที่อะไรที่
ชเวโกโก
ชเวโกโกหรือว่าอยู่ที่ตรงข้ามเมืองกาญอยู่ตรงไหนเยอะที่สุดครับ
ตอนนี้ล็อตแรกที่จับมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทาง เขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโกโกเคเคพาร์คนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นล็อตแต่ส่วนส่วนอื่นเนี่ยก็คงจะไล่ลงมาทางใต้ของเมืองเมียวดีครับ
ครับ
ต้องเป็นพื้นที่ต้องสแกนต่อไป
ครับ ก็
แล้วภาพรวมล่ะคะ
อืม
บิ๊กหวานภาพรวมการหลอก ค้ามนุษย์เพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยไปเป็นแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ เนี่ยภาพรวมยังมีปัญหาเยอะอยู่ไหมคะหรือว่ามันดีขึ้นไหมเป็นยังไงบ้าง
ภาพภาพรวมของการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม
ประมาณถ้าเราสังเกตดูช่วงระยะหลังเนี่ยการโทรก็น้อยลง วิธีการโทรนี่น้อยลงเราก็มอนิเตอร์ช่วงเรื่องนี้ตลอดนะครับ รวมทั้งการรับแจ้งความที่ผ่านมา ก็ลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่แจ้งความครับเรื่องของการแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ของของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ในภาพรวมๆเนี่ยถือว่าดีครับ จากการที่เข้าไป ใช้ใช้มาตรการตัดไฟตัดเน็ตน้ำมันในฝั่งเมียวดีรวมทั้งการ ไปทำความร่วมมือกับทางประเทศกัมพูชา ในการกวาดล้างคนไทยที่อยู่ฝั่งกัมพูชานะครับอันนี้ก็ได้ได้ผลในระดับหนึ่งครับ
ครับ
ในส่วนที่เราเองในอันนั้นเป็นส่วนเรื่องของต่างประเทศนะครับ ในส่วนของเรื่องของในประเทศเนี่ยสิ่งที่เราจะทำนะครับเราเราใช้ มาตรการระเบิดสะพานโจรก็คือเรามองไปที่สามเสาหลักของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้ infrastructure ของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาที่หนึ่งคือเรื่องของเสาสัญญาณเน็ต อันนี้เราเราให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับว่าคนร้ายต้องมาใช้เสาสายสัญญาณซิมของไทย แล้วก็ในเรื่องเสาที่สองคือเรื่องบัญชีธนาคารกับบัญชีคริปโตครับ
ครับ
อืม
เราต้องกวาดล้างในกลุ่มนี้ การเปิดบัญชีม้าและคริปโตนะครับ การ contain เงินไม่ให้ออกไปต่างประเทศ รวมทั้งส่วนเสาที่สามครับก็คือเรื่องของการที่คนไทยเนี่ย ลักลอบข้ามแดนไปสแกนหน้าไปเปิดบัญชีรวมทั้งไปร่วมกับแก๊งคนร้ายที่เป็นชาวต่างชาติ ในการหลอกลวงคนไทยอันนี้ก็มาตรการ ส่วนทั้งสามเสาเนี่ยเราก็จะเน้น ในสามจุดนี้นะครับในเป็นยุทธศาสตร์ของเราที่เราเรียกว่าระเบิดสะพานโจร ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเราสามารถตัดเสาใดเสาหนึ่ง
ครับ
ที่มีอยู่ทั้งสามเสาเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะสามารถไม่ไม่สามารถไปบริการได้ครับ
อืม ครับ แสดงว่าตัวเป้งๆฝั่งฝั่งตะวันตกนี่ ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมท่านบิ๊กหวาน
ก็มีจับกุมครับจับกุมไปที่ เรื่องของหลี่หวังชิง ดาราของจีนก็จับหัวหน้าแก๊งใหญ่ได้พร้อมพวก
ครับ
ก็ส่งกลับไปจีนของจีนของญี่ปุ่นเราก็จับได้
อืม
ก็ ผมคิดว่ายังมีอยู่ครับในเรื่องของที่เป็นแกนตอนนี้เราก็ยังทำการบ้านอยู่สิ่งที่เราทำมากๆคือว่าพวกนี้เนี่ย
ครับ
ได้เข้ามาฟอกเงินในประเทศไทยหรือไม่ รวมทั้งไปทำหรือว่ามาซ่อนตัวอยู่ในประเทศไทยแล้วมาทำเหมือนทำธุรกิจถูกกฎหมายนะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเป็นเงินที่ได้จากการทำความผิดเกี่ยวเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้เราก็ กำลังสืบสวนขยายผลอยู่ครับ
ค่ะ
สั้นๆ ถ้าจะเตือนภัยพี่น้องประชาชนตอนนี้นี่สั้นๆ สักหนึ่งนาทีในคิดว่ารูปแบบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันพลิกโฉมหรือมันเปลี่ยนแปลงรูปแบบยังไงบ้าง
สิ่งสิ่งที่ผมกังวลใจนะครับก็คือเรื่องของเยาวชนครับเราเราเริ่มเห็นเยาวชนเนี่ยถูกถูกหลอกอายุสิบเจ็ดแล้วก็ถูกหลอกให้กลัวพอเป็นตำรวจแล้วก็วิดีโอคอลเข้ามา แล้วก็ให้ถือหูรอแล้วก็ไปเพื่อจะเอาเงินพ่อแม่หรือคุณยายมา มาโอนให้คนร้ายซึ่งซึ่ง ผมเองก็เริ่มกังวลมากๆนะครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นเป็นเยาวชนครับและมีผลกระทบต่อจิตใจของเด็กๆมากมุ่งไปที่เยาวชน ผมอยากจะเรียนนี้ครับว่า ไม่มีนะครับตำรวจ ในการวิดีโอคอลเข้ามา
อืม
ถ้าเกิดตำรวจวิดีโอคอลเข้ามาเมื่อไหร่อ่ะถ้าสงสัยนะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับอย่าไปเชื่อเขาว่าถ้าถือหูรอให้เจอใครห้ามบอก ถ้าใครพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเอ่อให้ให้ปรึกษาตำรวจ หรือปรึกษาพ่อแม่นะครับหรือคนรู้จักหรือคน ใครก็ได้นะครับที่เราไว้ใจ
ครับ
ถ้าปรึกษาตำรวจโทรเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ครับหรือตำรวจใกล้ใกล้ตัวก็โทรปรึกษาได้ครับ
ครับ
ค่ะ
คนร้ายเนี่ยพอรู้ว่าเราปรึกษาใครเนี่ยก็จะรีบวางหูเลยแล้วก็หลบหนีไปอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปสืบสวนขยายผลอีกทีหนึ่ง เอ่อผมอยากให้อัดวิดีโอไว้ให้หมดเลยนะครับเพื่อเราจะได้เป็นพยานหลักฐานในการออกหมายจับครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝาก
อืม
ท่านผู้ฟังนะครับ
ครับครับ
ดูแลเยาวชนถ้าเยาวชนท่านถูกแต่ลักษณะกระทำแบบนี้ก็ให้รีบแจ้งตำรวจได้เลยครับ
ครับ เอาล่ะก็ตามนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านมีอะไรอวยพรสงกรานต์สั้นๆไหมครับท่านผู้ชม
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับแล้วก็ ก็ขับรถระมัดระวังนะครับตำรวจก็ช่วยดูแลอยู่แล้วครับโดยเฉพาะยิ่งเมาแล้วขับเนี่ยเราช่วยกันอย่าให้มีมามันไปทำร้ายครอบครัวคนอื่นครับ
ครับ ครับครับ ครับ
อยากให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับในวันสงกรานต์ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านพิกหวานครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พลตำรวจเอกธัชชัยปีตะนีลบุตรท่านจเรตำรวจแห่งชาติค่ะ
ใช่
แหมมันแก้ยากเนาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์
โอ้นี่เยาวชนเนี่ยท่านดูท่าน ท่านไม่สบายใจมากๆนะ
ค่ะ
อ่ะก็ต้องแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งหรือไม่ก็อัดวิดีโอคอล
ค่ะ
หรือไม่ก็กดทิ้งไปเลย
ค่ะ
นะ
เอาละค่ะนี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยวันนี้นะคะก็สวัสดีวันสงกรานต์นะคะวันนี้หมิวและพี่สำราญลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่สิบเจ็ดตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับราคาสองล้านแปดถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคาสองล้านแปดติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ